พี่เอ้ย ลำลองให้ฟังเด้อพี่น้อง สิลำลองสู่ฟังไปจดไว้แล้วเดี๋ยวหาโน้ตก่อน พี่ กระดาษจดไป ขอบคุณ3ดวงตานะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเด้อจ้าเด้ออยากดูเด้ผู้ใดมาหาเนี่ย สิลำลองสู่ฟัง หลวงพี่เอ๋ยลมหายใจกำลังหอบ ใจสิขาดลอดลอน หูตาหอนบ่เห็นภู ลำลองลีลาวดีล่าหลวงพี่นะขอบคุณของดวงตานะคะ หายใจลงบนทั่วท้องคือสิมอยละแมงโลก หายมีเสามีหายความได้พี่น้องน้องนี่หลงฮักอายแต่แรกพบประสบกัน จนถึงวันกายาสุด สิมิงมรณามวย เศร้าถึงสวยจนเที่ยง ตะเว้นเอียงฮอดตอนบ่ายข่อยก็ไม่เห็นคอมเมนต์ผู้ใดเหรอ พี่น้อง ขออภัยจริงๆนะไม่เห็นคอมเมนต์นะโทรศัพท์ก็เอามาอ่านไม่ได้ด้วย ให้เปิดตาให้น้องดู ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อไม่เห็นคอมเมนต์หรือว่ามูว่าคอมเมนต์เห็นเนาะ คืนเดือดมืดเดินหงาย ยังไม่มีใครคอมเมนต์อ่ะต่อ ตาแว่นเอียงฮอดตอนบ่ายคืนเดือนมืดเดือนหงายนอนหลับไปสวัสดีค่ะพี่ มาลองฟังลำลองนอนหลับไปตื่นหอดเศร้าบ่ลืมเจ้าทอเม็ดงา มีหักเดียวเทียมทอฟ้า ประเมินค่าบ่มีไหว ล้นหัวใจลาวดีแม่นบ่มีเคียงเท่า สิลำคือฟังสิวะนะเคยคือดวงใจ หากจะเริ่มเป็นสาวจนว่ากายาเท่า หากบ่เคยบางเบา ยังหักเจ้ายังหนักหน่วง หนูมาเร็วนะพี่วันเนี้ย แต่ละยังหักเจ้ายังหนักหน่วง มอบความหักไว้ในสวงกินยายังบ่สวงใด อาการไข้ตืมทวี หลวงพี่เอ้ยหลวงพี่เอ้ยตกมาถึงมือนี้ มันเกินที่สิทนไหว ลมหายใจกำลังหอน หมอสิตายไว้สิ้น ยังผาบินแต่อวนอาย แต่ถึงพี่สิลาไหล อย่าลืมน้องเด้อหลวงพี่ อย่าลืมน้องเด้อคนเคยสื่อลาวดี สิลาเลวัดอายแม่นกายล่างสิบ่ยัง ชาติหน้าใหม่ขอพบชายอีกครั้งสวัสดีค่ะพี่เลวัดใส่ปุ๋ยก่อน โอเคโอเคใส่ปุ๋ยก่อน ยังก็ไปหาฝนนั่นสิห้ามหัว ขอบคุณค่ะพี่ พันเลยล่ะ แม่นกายล่างสิบ่ยัง ชาติหน้ามีขอพบชายอีกครั้ง เกิดชาติใหม่สิขอพบ ให้ประจักษ์ว่านางแพง ยังหักเดียวบ่ไม่มางสวัสดีพี่ยายยอยค่ะสวัสดีจ้ามาหนุ่ยใส่ไปแจให้หูจักเด้อว่านางแพงให้ประจักษ์ว่านางแพง ยังหักเดียวบ่ไม่มาง สาธุเด้อขอให้บุพเพสร้าง แปลงหนทางพ้องเข้าใส่ เสียงขาดบ้านแตกแปลงหนทางพ้องเข้าใส่ ชาติหน้ามีพ่อกันไหม ชาตินี้สมพ่อสำนี น้องลาแล้วละพี่เอ๋ย ละพี่เอ๋ย ขอลาแล้วไปแล้วเด้อบัดนี้ลาหลวงพี่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ยายอยพี่ยายอยสวัสดีค่ะประสันพี่กระท่อมมาพี่กระท่อมกระท่อมสวัสดีประสัน